สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ในวันที่ 3 มกราคม 2564
<laughs> มาเปิดให้วันก็สาวสาร
มา
มาสายแต่ก็มาเหมือนเดิมครับสำหรับปีใหม่ปีนี้เนาะ
สวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆทุกๆคนจ้ะ
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย ที่มาสวัสดีปีใหม่ปีนี้พี่เขาจะแปลกหูแปลกตา หิมะตกอีกแล้ว ในวันที่ได้ทำงานเนาะ
ที่สำคัญ จักรยานปั่นไม่ได้แล้ว
ปั่นไม่ได้ครับพี่น้องเอ้ยคุณนะ
เพราะว่าถนนลื่นจะต้องเดินอย่างเดียวเลย
ต้องเดินอย่างเดียวเลย
วินาทีนี้
โอ้ หิมะตกตั้งแต่วันที่31เนาะสาวสารเนาะ
จนถึงวันนี้ยังวันได้หยุดอยู่
จนถึงวันที่3ยังตกอยู่นะครับ
ตกปล่อยๆอยู่จ้ะ
คุณล่ะพี่น้องเอ้ยขอบตาจนเป็นน้ำแข็งอาจารย์แข็งอ่ะ โอ้ บางครั้งผู้พี่เขาว่าเหรอ บ่าวเหนือสาวอีสานรักษาสุขภาพด้วยนะวะนะ แต่ก็ เหมือนอย่างครับมาบอกทั้งข่าวดีและข่าวร้ายสาวอีสานเนาะ ที่เรื่องการทำงานบ่าวเหนือสาวอีสานเนาะ ที่คลิปบ่าวเหนือสาวอีสานอายุ2 อาทิตย์นะครับที่ว่าพูดบอกว่า อาจจะได้ออกงานนะ แต่ก็กลายไม่เป็นว่าตั้งแต่วันที่1มาบ่าวเหนือสาวอีสานก็ได้ยินข่าวดี สำหรับบ่าวเหนือสาวอีสานเนาะ ว่าคุณได้ไปต่อ
เถ้าแก่เอาคนเกาหลีออกคนหนึ่งจ้ะ
แน่นอน เถ้าแก่เอาหัวหน้าสาวอีสานออกนะครับ
แล้วก็เลือกบ่าวเหนือสาวอีสานไว้บอกบ่าวเหนือสาวอีสานว่า
สู้
สู้ไปด้วยกันกับเถ้าแก่ก่อนเด้อเอาจนถึงวันที่เถ้าแก่บ่ไหวก่อนพันนะ
เอาจนวันที่เถ้าแก่สู้ได้ เราคอยปิดร้านคอยอย่างพร้อมกัน แต่วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วเนาะ วันนี้มาทำงานในปี
64
64ปีใหม่ในวันที่3แล้ว แต่ก็ขอบคุณเถ้าแก่ เนาะสาวอีสานเนาะ วันนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปครับเดินให้ทำงาน ป้าดพี่น้องเลย สาวอีสาน
ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจยังอุ่นดี
ฮะ โอ้ มันเย็นป่ะสาวอีสานเนาะ หนาว พี่น้องหนาว
แต่ตามถนนหนทางนี่หิมะจะบ่กองจะเพราะว่าเขาจะใช้รถมาเกตแล้ว
แม่นอยู่ คนจะใช้รถมาเกตมาอย่างตลอด
เพราะว่ารถมันลื่น แต่จักรยานบ่าวเหนือสาวอีสานต้องปั่นบนฟุตบาทจ้ะแบบนี้
ต้องปั่นบนฟุตบาท
มันจะปั่นไม่ได้เลย
ไปไม่ได้
เพราะว่าถนนมันลื่น
โอ้ ที่จริง ประเทศที่เขามีหิมะนะครับพี่น้องเอ้ย
ลำบากเลยเนาะ
จะกลายเป็นเห็นหิมะแล้วก็เป็นเหมือนบ้านเขาก็จะเป็นหน้าฝนนั่นละ
ไม่อยากให้ตกนะ
ไม่อยากให้มันตก คือมันไปกันเดินทาง
ไปมาลำบาก
ไปมาลำบากครับพี่น้อง
รถก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยจ้ะ
เนี่ยเหมือนเนี่ยมันแข็งนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ต้องหาที่มาขูดกระจกหน้ารถอีก
ต้องเหมือนหาที่มาขูดหน้ากระจกรถแม่นวะ เอาใส่แล้วก็นึกคือวางฉัน
จะมาเอาของลงจากตึกนี่ขึ้นบ่ทันได้หรือเปล่า
หนาวมากมาก ลูกเฉยๆเถอะ
ใหญ่เลยใช่ อุ้ยไอ้นี่จะไปยังไงนี่ แล้วไปเจ็บขาสิ
เจ็บขาแล้วเรารู้สึก
เอาไปกัน
ตัวเคียงก็นี่มันจะมาลากของเลยสาวชานเนาะ
ลากของ ยกใส่รถเหรอ
ฮะ
ของใส่รถเราคุณเลย เอาไปพ่อมือไป
โอ้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเป็นคนของย้ายบ้านย้ายอย่างหน้าหิมะก็ลำบากจ้ะ
แม่นอยู่ แต่ก็เป็นอย่างไม่รู้เพิ่นจะชอบมาคนกันตอนนี้สาวชานเนาะ
บ่เพราะว่าเกาหลีเนี่ยบางครั้ง
เออ
โรงงานบางโรงงานบางบริษัทในช่วงหน้าหนาวงานก็จะบ่มีไง บางคนก็ต้องย้ายห้องไปที่อื่นไปหางานทำที่มันมีงานแม่นบ่ล่ะ
แม่น เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขาวหมดเลย นี่ละบ้านเมืองเกาหลีเนี่ยพี่เขาเห็นในซีรีส์เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้แหล้วครับ
มันก็อาจจะใช้ชีวิตลำบากหน่อยนึงเวลาหน้าหิมะตกแต่บ้านหน่วยสายสันเห็นหิมะก็ดีใจเด้เนาะ
แม่นเลย
มันสวยงามสบายตาดีจ้ะ โอ้ยพรพี่ๆน้องๆก่อนปีใหม่
ไม่อ่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ การงานก็ขอให้ราบรื่นประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มีแต่ความสุขความเจริญถ้าใครครอบครัวไหนค้าขายก็ขอให้ค้าขายร่ำรวย
เออ
มีกิจการอะไรก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ขอให้คนไทยทั่วโลก
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ เออ
ได้หายจากช่วงไวรัสช่วงนี้ไปพร้อมกันในเร็ววันได้มีวัคซีนรักษาในเร็ววันเนาะ
เดี๋ยวก่อน นี่มายืนอยู่กลางสี่แยกพี่น้อย รถเขามาจอดยึดไฟแดงเขาดูบ่าวเหนือสาวอีสานเต็มหมดเลยเดี๋ยวบ่าวเหนือหันกล้องไปเด้อ คุณเหรอ
มันเป็นบ้าอย่างสองคน
คืออย่างเหรอ คนก็เปิดทางมาดู สาวอีสานคนตาบ่าวเหนือนะ
เห็นหน้าตา น้ำแข็ง
แข็ง ในวันที่3เป็นวันที่เดินไปทำงาน บอกกันเลยพี่น้องไปทำว่าลำบากไม่บ่าวเหนือสาวอีสาน
ไม่
มันก็ไม่ครับมันก็กลายเป็นชิ้นนะสาวอีสานเนาะมันก็มีเครื่องลำบากบ้างในการเดินทางแค่นั้นละ
แต่มันก็ดีไปอย่างนะได้ออกกำลังกาย
เออ คุณ ใบไม้มันอย่างก็แข็งหมดเลย
แต่เวลาเดินต้องระมัดระวังนะจ๊ะมันลื่น
มันลื่นครับ
แต่ถ้าหน้าแบบตึกหรืออพาร์ตเมนต์คอนโดอย่างจะดีอย่างหนึ่งคือยามเพื่อจะเอาเกลือมาโรยจ้ะ
เอาเกลือมาโรย
เอาเกลือมาโรยหิมะ
เนี่ยแบบนี้ลำบากเลยนะถ้าข่าวปุตินรถเนี่ยต้อง
ขูด
มีสี่ขูดครับ บ้านเขาประเทศไทยที่ประเทศที่ไม่มีหิมะก็จะเข้าใจสาวอีสานเนาะ มันจะมีที่ขูดกระจกเลยนะ มันจะติดเหมือนในช่องฟิตนะครับเหมือนเอามีดมาขูดนะ
พอขับรถไปก็จะไม่เห็นทางนะ
สวัสดีปีใหม่ต้อนรับหิมะ2064 2564ข่าวไปนี่มาได้3 วัน 4 วันแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าทางยุโรปมันก็จะบ่แปลกตายุโรปหิมะแทบจะ
มีทุก
หนาก็เกาหลี
แมนโยหนาก็เกาหลี
แต่ถ้าทางประเทศไทยเฮาทางเอเชียนะจ๊ะ ได้เห็นหิมะกับแปลกหูแปลกตาไปอย่างนึง แล้วก็การใช้ชีวิตกับแบบนี้จ้ะ ออกมาข้างนอกนะมันจะหนาวเลยนะมันจะเหมือนอยู่ในห้องนะ
โอ้นี่ข่าวงามขนาดนี้สาวสารนี่
ปกติถ้าไม่ใช่หน้าหิมะจะมีคนปั่นจักรยานแบบนี้ ตามใจอีสานกับบ่าวเหนือมาเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้ปั่นได้สาวสารเนาะปั่นก็คือปาก
ปั่นจักรยานไม่ได้จ้ะ
ปั่นคือปากแตกกันไปพี่น้องเลย
<laughs> แต่อีสานเคยลงแล้วครั้งหนึ่งนะเจ็บหัวเข่าเป็นเดือนนะ
สาวสารก้าวไปเร็วหน่อย วันนี้เดินวันนี้มาทำงานสายเพราะมันนี่
มาทำงานสายด้วยเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นนะเฒ่าแก่มาส่งเนาะ เมื่อวานตอนเลิกงาน
ขนาดคนเกาหลียังยืนถ่ายรูปคนเห็นบอก ขนาดคนเกาหลีก็เกิดมากับหิมะเห็นหิมะก็เหมือนตื้นหูตื้นตานะ
โอ้พี่น้องไอ้ขาวเกิน เป็น
เสียดายถ้าปีนี้ไม่มีไวรัสนี่นะ บ่าวเหนือสาวอีสานตั้งใจจะไป เที่ยวตกปลาน้ำแข็งในปีนี้
โอ้สถานตาบ้านเนื้อแข็งเนาะ โอ้พี่น้องไอ้พุ่นน่ะบ่าวเหนือจะให้ พี่น้องเขาเห็นตาขอบตาบ่าวเหนือแข็งเป็นน้ำเลย
ว่าใส่หมวกเย็นหูแดงหมดแล้ว
ฮะ
จริงๆมือใส่รถเขาดิ เดี๋ยวเราแกยังรถเขา
โอ้ใบไม้ขนาดมีใบไม้มีแต่ก้านไม้เลยพี่น้องยังขาวน่ะ ขนาดคนนั่งหนาวต้นไม้ยังดิ่งไปใหญ่อะชาวๆเนาะ
แต่ของมันเป็นต้นไม้เมืองหนาวมันก็ไม่ตายแล้วเนาะ หน้าฮ้อนมากับใบเขียวมาอีกแล้ว
เป็นหน้ามาซื้อแข่งได้สถานี
เป็นน้ำละมันก็สิแข็งแล้วเนาะถ้าอยู่ข้างนอกนานๆไป
โอ้ไหว โอ้ผมแข็งเลยสาวอีสานนี่ สาวอีสานแม่นบ่ ผมบ่าวเหนือแข็งพี่น้องเอ้ย อันนี้โรงเรียนเนาะ
อันนี้โรงเรียนบ่หิมะดูบ่ อันอย่างก็ ถ้าวันหนึ่งบ่าวเหนือสาวอีสานมีเงินเก็บเงินอย่างเยอะๆเนาะ ไวรัสไม่มีคนสามารถเที่ยวทั่วโลกได้เหมือนเดิมเนาะ บ่าวเหนือสาวอีสานก็อยากให้พ่อกับแม่ได้มาเห็นหิมะเกาหลีด้วยจ้ะ
เป็นอยู่ คิดกันหลายครั้งแล้วว่าจะให้แกมาตอนแรกก็จะให้แกมาเมื่อปีที่แล้วกลายเป็นอย่างก็ ว่าจะให้แกมาเมื่อ เดือนเมษา
อันนั้นมันน่าซากุระเนาะ
ปีสอง เดือนเมษาหนึ่งเหรอ พอ2019เนาะ พอดีไวรัสนี่มาพอดีครับพี่น้องเอ้ยก็เลย ไม่ได้มาจนถึงวันนี้เลย
แต่ก็ยังบ้านไม่มีเงินเก็บเยอะดอกจ้ะแต่ก็อยากให้ได้มาเที่ยว อันนี้ยังบ้านไม่มีเท้าเหยียบอ่ะเนาะ
โอ้เย็น สถานฟ้างไงพี่ปะเนี่ย
ก็ฝากพี่ๆน้องๆ
สวัสดีปีใหม่แล้วพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่ทุกคนที่ยังติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานมาตลอดเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อบ่าวเหนือก็ไม่ได้เอาคลิปลงครับเพราะว่ารู้อยู่ว่าพี่เขาต้อง
หยุดปีใหม่ด้วย
หยุดปีใหม่ต้องไปให้มีเวลากับครอบครัว อาจจะไม่ได้ดูคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน
ก็เลยไม่ได้สวัสดีปีใหม่ในวันที่31หรือวันที่1มกราเลยจ้ะก็เลยมาสวัสดีปีใหม่วันที่3มกราคม2564
แม่นอยู่ แม่นอยู่โอ้เสียงดังนะสาวอีสานบอกเสียงดังนะพี่น้องเอ้ย
มันมีคนจักคนเลยเงียบ
เพราะว่าเกาหลีก็หยุดเหมือนกันครับวันที่3กับวันอาทิตย์ เนาะฝากด้วย ขอให้พี่เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอบคุณพี่ที่เป็นกำลังใจบ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับ ช่วยติดตามน้องสองคนไปเป็นมิตรเด้อเนาะ ไปจากร้านไปก่อนสาวอีสาน
ขอบคุณทุกคนที่รักและเอ็นดูบ่าวเหนือสาวอีสานนะคะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปข้างหน้าคลิปต่อๆไป มีความสุขในทุกๆวันร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
สาวอีสานใส่หมวกนี่คือยังผู้เฒ่าเลยพี่น้องเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม